ผม
คันเดียวในไทย
ใช่ครับ
โอ้โห
ผมได้ยินเสียงอันเนี้ยที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนด้วย ลำโพงติดรถมันคงได้ยินแหละแต่แบบมัน
มันเบากว่าเขา
มันคงเบามากอะคุ้มทุกบาททุกสตางค์
เฮ้ย
<laughs> ขอบคุณมากครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โต้งนี่โหวันนี้เหลืองจี๊ดจ๊าดคันนี้
ครับผม
หาได้ยากและเห็นว่ารุ่นนี้เนี่ยครับพี่โต้งในไทยมีน้อยมาก
ครับ ใช่ มีน้อยมาก ไม่เกินสิบคัน
อ่า
แต่ของคุณลูกค้าคุณพี่บอยเนี่ยโดยเฉพาะสีเนี่ย
ครับ อ่า
มีแค่คันเดียวครับผม
คันเดียวในไทย
ใช่ครับ
โอ้โห แล้วมาอยู่ที่นี่แล้วครับ Rocket Sound เป็นเกียรติสุดๆครับ
ใช่ ครับผม
แล้วคันนี้จะมาอัปเกรดอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันพี่โต้ง
ได้เลยครับเรียนเชิญคัรับ
คร บ มาที่จุดแรกเลยครับพี่โต้งลูกค้าได้ใส่อะไรเข้าไปบ้างคันนี้
ครับผม คือคันนี้โจทย์มาก็อยากให้เสียงดีขึ้นกว่ารถ standard ก็เน้นเป็นเรื่องของลำโพงกลางแหลมแยกชิ้นที่เป็นรุ่นท็อปของ
อ่า ใช่ ครับพี่
Prism เราที่เป็นที่นิยมอยู่ในปัจจุบันก็คือรุ่น
รุ่นท็อปของ Prism
เก้าร้อย Hi-Res
อ่า Prism เก้าร้อย
ครับ
Hi-Res นะครับผมด้วยความที่รถพรีเมียมแบบนี้เนี่ย
ครับผม
เดิมๆมาแล้วส่วนใหญ่เขาก็จะแบบ
ดีมาในระดับหนึ่งแต่ก็ยังไม่ผ่านพี่บอยเรา
ใช่ <laughs> โอเคครับ
<laughs> ครับ
เป็นคู่หน้าแล้วก็เป็นแยกชิ้น
ใช่ครับ เป็นรุ่นท็อปสุดของ
อ่ะ
Prism ซึ่งถ่ายทอดรายละเอียดได้ครบถ้วน
อืม ครับวูฟเฟอร์เนี่ยเราก็ได้ทำตัว spacer เนาะพี่โต้ง
ใช่ใช่ด้วยโครงสร้างลำโพง standard เนี่ยกับลำโพง
ครับ
Prism ของเราเนี่ยจะรูปทรงคนละลักษณะ
ครับ อ่า
เราก็ลองทำ spacer ขึ้นมาเพื่อให้สอดคล้องกับตำแหน่งเดิม
ครับ อันนี้ก็คือติดตั้งในช่องเดิมนะพี่โต้ง
ใช่ใช่ครับ
ใช่ ติดแผงประตูเข้าไปเนี่ยก็เรียบเนียนเหมือนรถเดิมๆเลยใช่
รถเดิมๆแล้วก็ tweeter ก็จะใส่ในช่องเดิม
อ่า เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่าไม่ว่าจะเอารถแบบไหนมาเราก็สามารถติดตั้งได้หมดนะครับผมอ่า
ใช่ ใช่ครับ และด้วยความที่เป็นรถใหม่ เราก็ออกแบบดีไซน์ plug and play ไม่ตัดต่อสายไฟ
อ่าถอดอันเก่าออกเสียบอันใหม่เข้า
เสียบปลั๊ก ได้เลยใช่ครับโดยที่สายไฟไม่ได้ตัดของรถเลย
ได้เลย โอเค ครับ
นะครับ
วูฟเฟอร์อยู่ตรงนี้ tweeter
tweeter อยู่บนแดชบอร์ดบนหน้าปัดครับผม
dashboard ก็เป็นช่องเดิมเช่นกัน
ช่องเดิมเช่นกัน
อ่า
คือพอติดตั้งไปแล้วเนี่ยเหมือนรถ
standard
standard เลยแต่คุณภาพเสียงดีขึ้นมากใช่ครับ
อ่า ยังคงความ ดีขึ้นสภาพเสียงดีขึ้นแน่นอนแล้วก็ยังคงความพรีเมียมของภายในรถเอาไว้
ใช่ครับผม ใช่ครับ
โอเคครับ เสียงกลางเสียงแหลมนี่ครบถ้วนแล้วครับพี่โต้ง
ครบถ้วนแล้วครับ ใช่ครับ
เสียงเบสพี่บอยเลือกใช้เป็นอะไรครับ
เสียงเบสเนี่ยเราใช้เป็น sub ดี
ครับ
เอส พี
ดี เอส พี
ของ Prism รุ่น เอส คิว เก้าเก้า ดี เอสพี
เก้าเก้า ดี เอส พี
นอกจากความเป็น sub แล้วยังมี power amp มาควบคุมลำโพงกลางแหลมด้วย
อืม อา
และก็ปรับ่แต่งเสียง
ครับผม
ในการตัดความถี่ด้วย crossover หรือว่าจูน
อืม
equalizer ได้จากในหน้าโปรแกรมเลยครับผม
อ่า ครับสมมุติพี่บอยขับรถไปวันนี้อยากฟังป๊อปก็
ก็เปลี่ยนโปรแกรม
อีกแบบหนึ่งวันนี้
ในเซตไว้ได้
ฟังร็อกก็อีกแบบหนึ่งพี่โต้งก็จะเซตเสียงไว้ให้ในตัวดี
อีกแบบหนึ่งใช่ครับ ใช่ครับ
เอส พี ตัวนี้
ใช่ครับผมครับ
อ่า แถมเป็นแอมด้วย เป็นซับวูเฟอร์ด้วย
ใช่ไม่ all in one ในเครื่องเดียวเลยครับผม
จบเลยเสียงเบสเป็นไงพี่โต้งวูฟเฟอร์ตัวนี้
เสียงเบสก็ได้ถ่ายทอดความนุ่มลึกของย่านความถี่ต่ำออกมาสมบูรณ์แบบ
อ่า โอเค
ครับผมแล้วก็เน้นติดตั้งเป็นเบส up front
ครับ
นะครับ ติดตั้งไว้ใต้ที่เก็บของ
ผู้นั่ง อ่า ผู้นั่งฝั่งซ้าย
ใช่ครับ
แล้วเวลาคนนั่งเนี่ย รถพรีเมียมแบบนี้แหละ เราจะเสียความแบบสบายไปไหมพี่โต้ง หรือว่าเหมือนเดิม
ไม่ครับเหมือนเดิมใช้งานได้เหมือนเดิม
อ่า
ใช้งานเปิดเก๊ะใส่สัมภาระใส่อะไรได้เหมือนเดิมหมดครับผม
โอเค แจ๋วเลย อันนี้พี่บอยได้ลองฟังยังครับ
ก็เนี่ยแหละครับ
อ่า
จบจากนี้ก็เดี๋ยวเป็นการปรับจูน
อ่า
ให้พี่บอยได้พิจารณาเสียงว่าชอบแบบไหนครับผม
เดี๋ยวผมจะเชิญพี่บอยมารีวิวด้วยสักนิดนึงครับตอนนี้ขอบคุณพี่โต้งครับ
ได้ครับยินดีครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่บอย
สวัส วัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ ท่านเจ้าของรถคันนี้ <laughs> Toyota Crown ของเรา
ครับ
พี่บอยรู้จัก Rocket Sound ได้ไงพี่
ต้องบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยบ้านพี่อยู่ที่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งโอ้โหตอนนั้นน่าจะ ยี่สิบ ปีประมาณประมาณ
นี่
ยี่สิบ ปีแล้วก็ย้ายมาอยู่ตรงรัชดา
ครับ ครับ
และปัจจุบันนี้ไปอยู่ที่ปทุมธานี
อ่า
นะครับรถคันนี้ก็เครื่องเสียงติดรถเดิมๆมาก็โอเคนะ
ครับ
แต่ว่าพี่มีความรู้สึกว่ามันน่าจะดีกว่านี้ได้อีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
อดีตเคยเป็นลูกค้าที่นี่อยู่แล้ว
อ่าเป็นลูกค้าเก่าด้วย
เป็นลูกค้าเก่า
เนี่ยผมเพิ่งรู้อ่าลุยเลยฮะ
เป็นลูกค้าเก่าครับผมจำได้เลยว่าเป็น Civic Dimension พอเวลาเราเราอยากจะติดเครื่องเสียงเนี่ยเรามักจะนึกถึง Rocket Sound เสมอๆรู้ไหมครับทำไม
โอ้ ทำไมครับพี่
ตอนเด็กๆอ่ะ
ครับ
ผมไม่ไม่เด็กมากน่าจะสัก สิบห้า สิบหก สิบห้า
ครับพี่บอย
Rocket Sound จะมีรถบรรทุกคันใหญ่ๆ
ครับ
ผมเชื่อว่าคนที่เกิดในยุคนั้นทุกคนต้องจำได้
อือ
นะฮะก็เลยกลายเป็นที่มาว่าเออเวลาเราจะติดเครื่องเสียงหรือทำอะไรเนี้ยพี่ก็จะนึกถึงที่นี่ก่อนเสมอๆ
ครับ อ่า เหมือนแบบว่าเป็นภาพจำนะครับพี่โอ้เจ๋งเลยยุคนั้น
ประมาณนี้ เป็นภาพจำเป็นภาพจำ ครับผม
ครับผม ผมว่าพี่บอยอยากลองฟังเสียงแล้วว่าติดตั้งเสร็จมันมานั่งรอตั้งแต่กี่โมงพี่วันนี้
บ่ายโมง
โอ้
โดยประมาณ
ตอนนี้สามทุ่มแล้ว
สามทุ่มแล้วครับผม
เอาเลย <laughs> รอมานานหลายชั่วโมง
มันมาแบบ
ดนตรีมันเต็ม
เสียงเครื่องเคาะเสียงอะไร อืม ผมได้ยินเสียงอันเนี้ยที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนด้วย ที่
Triangle
ไอไอเสียงแฟกตีแฟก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 เนี่ยลำโพงติดรถมันคงได้ยินแหละแต่แบบมัน
ครับ มันเบากว่าเขา
มันคงเบามากอะ
มันมีแรงไวเบชั่นอยู่บ้างในประตู เสียงสั่น
สงสัยต้องมาแดม
ใช่
<laughs>
โอเค โคตรมัน
โลกีตาร์นี่เสียงผ่านแล้ว สบาย
โอเคแล้วพี่ตุ้ง
ครับผม
ผมค่อนข้าง happy
เป็นไงพี่บอยพอลองฟังแล้ว
ประทับใจคุ้มทุกบาททุกสตางค์
เฮ้ย
<laughs> ขอบคุณมากครับพี่
จริง
ยินดีครับผม
จริงจริงจริงพูดจริงๆพูดจริงๆพูดจริง
อ่า มันต่างจากอันเดิมมากไหมพี่บอย
ๆมาครับกรณีที่เราฟังเพลงอะไรซ้ำๆบ่อยๆนะเราจะรู้เลยว่าพอเราเปลี่ยนเครื่องเสียงปุ๊บเราจะได้ยินเสียงที่
ไม่เคยได้ยินมาก่อน
ถูกต้องเราจะไม่เคยได้ยินมาก่อนเราเอ้ยอย่างซานตาน่าเมื่อกี้เนี้ย
ครับ มาแล้ว ครับ
ผมได้ยินเสียงแบบที่มันเป็นเสียงแบบพวก snare พวก
ครับผม
อ่าโหชัดมากประทับใจครับ
ขอบคุณครับพี่
โอเควันนี้ขอบคุณครับพี่บอยครับขอบคุณครับพี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ